รถกระบะส่งเพียงเดือนละ 11,000 นะครับท่านผู้ชมไม่เกินนี้เลย 585,000 บาทเท่านั้นเองได้รถกระบะ 4 ประตูสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้เดี๋ยวดูให้จบคลิปนะครับท่านผู้ชมว่าคันนี้น่าซื้อยังไงนะไปดูกันเลย
Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับกับเซลล์ธนะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับ น้องธนะเพชรยนต์นะครับอยู่ที่โรง3ของเพชรยนต์เลย วันนี้นะครับจะมาถ่าย Isuzu D-Max เข้าใหม่ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นรถปีใหม่นะครับไม่ก็น้อยประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคานะครับเบาๆสบายกระเป๋าเลย 585,000 เท่านั้นเอง ส่งไม่เกินเดือนละ 11,000 เลยนะครับท่านผู้ชม ราคานี้ ได้รถ 4 ประตูไปใช้สภาพใช้งานสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวต้องดูให้จบคลิปนะครับว่ารถคันนี้คุ้มค่าควรซื้อยังไงนะครับ เดิมมาแล้วทั้งคันแน่นอนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยก่อนเข้าคลิป เบาะนะครับ ถอดไปทำความสะอาดให้อยู่นะครับ ผมในฝั่งของคนขับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ไปดูกันว่าราคา 585,000 สภาพสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วก็ อยากได้โปรโมชั่นอะไรดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ อยากจะได้รถคันนี้ไปครอบครองบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ถึง 2.99 ให้ท่านผู้ชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้กันเลย เอาละครับ วันนี้นะครับไปดูกันว่า 110,000 เอ้ยขออภัยครับ 585,000 ส่งเพียงเดือนละ 11,000 เป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูสภาพผิวพรรณหน้ารถของเขากันนะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ 585,000 สภาพได้เดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะ ผิวพรรณหน้ารถเนี่ยเดิมๆแท้แน่นอนไม่มีทำมานะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูทางด้านขวานะครับ สีของเขาครับเงาเงานวลนวลแบบนี้เลย ทั้งตรงกับสเกิร์ตหน้านะครับ กับทางตัวรถเป็นสีเดียวกัน แล้วก็รอยต่อของเขานะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลย เสมอกันสีเดียวเนียนกริบแบบนี้นะ ท่านผู้ชมดูได้เลย นะให้ดู เนียนกริบสีเดียวกันแบบนี้เลยชัดเจนเสมอกัน นะครับ บอกเลยว่าทั้งคันเนี่ยสภาพมาเดิมๆสวยๆแล้วสีเนี่ยอะ ต้องพูดว่าเราอาจจะเก็บสีให้ท่านผู้ชมก็จะมีพวกรอยหินรอยขนแมวขนหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันกระเด็นมาเศษหิน แต่ว่าเราเก็บให้แล้วนิดนึงนะครับ ไม่มีเก็บ โดยที่เข้าโครงสร้างมาแน่นอน เราการันตีว่ารถเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะในส่วนหน้ารถเนี่ยเดิมๆแน่นอน มีแค่เราเก็บสีภายนอกมาให้บ้างนิดนึงนะครับ ตามสภาพ ไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แบบนี้เลยมีไฟสูงไฟต่ำหนึ่งตัว มีไฟเลี้ยวในไฟหน้านะครับ เป็นหลอดฮาโลเจน มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับสำหรับหน้ารถของ Isuzu D-Max คันนี้ ในส่วนของตกแต่งของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นกรอบเขาเรียก ขีดกรอบชุบโครเมียมทางด้านบนของไฟนะครับ ซึ่งจะมาต่อกับกระจังหน้าของเขาที่เป็น 2 ชิ้นชุบโครเมียมมาแล้วของโฉม All New ของเขาครับเอ้ยโฉมไม่ได้เช้ง All New ของเขารุ่นนี้เลยต้องพูดงี้ดีกว่าท่านผู้ชม แล้วก็ทะเบียนนะครับ 7กไก่ทอเท่า 1537 นะครับสวยๆแบบนี้เลย หน้ารถผิวพรรณของเขาเนี่ยโอเคเลยนะครับ สภาพเดิมๆจากโรงงานสีเงาๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายตอนกลางวันนะ ก็ยังเงาๆเลย ถ้าเปิดไฟให้ดูเนี่ยสว่างกว่านี้แน่นอนนะท่านผู้ชมคันนี้ มาดูที่แม็กนะครับแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ปัด เขาเรียกสีเทาไม่ได้ปัดเงาขออภัยครับ เป็นโอ้โหกี่ก้านนะครับขออนุญาตนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก้านนะครับ แบบนี้เลย ได้ยางของกู๊ดเยียร์นะครับคันนี้ ยางขอบ 18 นะครับท่านผู้ชมสวยๆเลยดอกยางฟูๆนะครับ ออกไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วใช้งานได้ยาวๆเลยนะคันนี้ สำหรับยางนะ มาดูต่อสภาพซุ้มล้อข้างในกันนะครับท่านผู้ชม ซุ้มล้อของเขานะครับสวยๆแบบนี้เลย สภาพเดิมๆจากโรงงานหัวเม็ดน็อตทุกจุดเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะดูนะครับ ไม่มี ลงหลุมหนักหรือว่ากระแทกอะไรมาแรงๆนะครับ ไม่มีเลยซุ้มล้อเดิมๆสวยๆคานข้างในเนี่ย เดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในทุกจุดเดิมๆเลย ให้ดูโช้คเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคันนี้ สวยมาก จบไปนะครับสำหรับ ด้านหน้าตัวล้อซุ้มล้อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ มาดูที่บันไดนะครับ บันไดของเขานี่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม รถ 5 ปีไม่มีเก่าแน่นอนนะ ทุกๆอย่างเนี่ยใหม่เอี่ยมแน่นอนแค่ยังไม่ได้ทำการ repair เขานะครับ หรือว่าสปาเขาเท่านั้นเอง มาดูด้านข้างนะครับ ก็สัญลักษณ์ Hi-Lander อยู่ครบ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มี ชุบโครเมียมมาแล้ว มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะ อันนี้สวยๆเลย สภาพสีด้านข้างประตูก็โอเค มือจับนะครับ ชุบโครเมียมมาแล้วนะครับ แบบนี้ กระจกแท้อีซูซุแน่นอนนะครับ แบบนี้เลย สวยๆนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วแบบนี้ ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ แบบนี้เลยให้ดูได้เลย เห็นไหมครับ สวยๆนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมมีสัญลักษณ์ ESC ข้างหลัง ได้เสาวิทยุคีบฉลากนะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ แบบนี้ มาดูด้านหลังนะครับ สภาพผิวด้านหลังก็โอเค เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เดิมๆเอี่ยมๆมาจากโรงงาน มีกล้องเดินมาให้แล้วนะครับ กล้องเดินมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ มาคู่ตัวเลยเป็นของรถ Isuzu D-Max รุ่นนี้เลยนะท่านผู้ชม ไฟได้เป็นไฟเบรก หลอดฮาโลเจน ไฟเลี้ยวฮาโลเจนนะครับ แบบนี้ไฟท้าย LED สวยๆสภาพโอเคเลย บันไดก็ด้านหลังก็เอี่ยมๆไม่มีเก่า ตรงโครเมียมไม่ได้เช็ดอย่างเดียวนะ เงากริบแน่นอนท่านผู้ชม liner ของเขานะครับ liner เป็นของแม็กนะครับ ก็สภาพเอี่ยมๆไม่มีแบบ พังหรือว่าใช้งานมาหนักนะครับ โอเคเลยครับ liner ของเขา ทุกอย่างโอเค หัวเม็ดน็อตโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าท้ายรถสนิมขึ้นนะครับ มาดูนะครับท้ายรถเห็นไหมครับ หัวเม็ดน็อตเนี่ยมี mark เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะ ไม่มีสนิมกินเลยนะครับท่านผู้ชมเดิมๆแน่นอนจากโรงงาน ทุกจุด ให้ดูได้นะครับไล่ดูเลย แบบนี้นะครับ หัวเม็ดน็อตด้านขวาก็เดิมๆทุกอย่าง mark โรงงาน ดูนะครับ mark โรงงานยังอยู่คันนี้คุ้มค่านะเดิมๆทั้งคันเม็ดอาร์คคมๆมนๆแบบนี้เลย หัวเป็นน็อตนี่ทุกอย่างมี mark นะครับ มี mark มาให้แล้วหมดเลย สวยงามนะครับคันนี้เดิมแน่นอนรับประกันการันตีนะครับ ก็มาดูกันภายในนะเดี๋ยวเปิดมาดูเลยนะว่าภายในเป็นยังไงบ้างอย่างที่ผมบอกนะเบาะเขาถอดไปแล้ว แต่เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีน้ำตาลมาเลย แล้วก็สภาพกริบเลย ไม่มีแตกลายงา ไม่มียุบเยอะนะครับ แล้วก็สภาพ ไม่ต้อง repair เลยนะครับ ไม่ต้องสปาเขาเลย ก็ให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องถอดไปสปานะครับ เพราะว่าเราเป็นรถมือสองต้องให้มันดูดีนิดนึงนะครับผม แต่โดยรวมสภาพมาโอเคแล้วเห็นไหมครับเบาะ คนนั่งโอเค นี่นะครับ ที่รองแขนซับรองแขนเป็นหนังนะครับทำมาแล้วเรียบร้อยสะอาดเอี่ยมนะครับ ที่เก็บของ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ แบบนี้เลยท่านผู้ชม ใช้งานได้ปกติมีที่วางแก้วมาให้เอี่ยมๆแบบนี้ สะดวกหน่อยนะครับคลิปนี้ไม่มีเบาะคนขับ คนนั่งด้านหลังนะครับท่านผู้ชมกว้างๆสูง180นั่งได้สบายนะครับ เพดานสูง สภาพโดยรวมเห็นไหมครับ ที่เสียบ belt นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ข้างขวาความใหม่ของเขานะคันนี้ สวยสุดๆบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ดูภายในมาแล้ว ดูภายในด้านข้างบ้าง คอนโซลประตูข้างขวานะครับ เยี่ยมๆแบบนี้เลย มีที่พักกระจกไฟฟ้ากด2ทีออโต้นะครับแบบนี้เลย มือจับชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยสวยๆเงาๆมีสีดำ black piano ตัดแบบนี้ โดยรวมโอเคนะ มาดูตรงระหว่างประตูรถกับตัวรถนะท่านผู้ชมว่ามันเดิมไหมมาดูเลยหัวเม็ดน็อตนะครับเดิมๆจากโรงงานแล้วก็สีตัวรถกับสีประตูเนี่ยเดิมๆเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชม มาดูเริ่มดูนิดนึงข้างล่างเม็ดน็อตหัวเม็ดน็อตเดิมนะครับแน่นอนแค่สนิมกินนะครับ ตรงนี้มี mark อยู่เลย ให้ดูได้นะครับ แบบนี้เลย สภาพโดยรวมโอเค ด้านในนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนเห็นไหมครับว่าหัวเม็ดน็อตมี mark เหมือนกันนะครับสำหรับด้านในรถ ถ้าน้ำท่วมนะครับ พวกเม็ดน็อตตรงนี้จะสนิมกินแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ารถจะมี ปัญหาอะไรเราให้ดูเลยว่ามันมีปัญหาหรือมันไม่มีนะครับ ขออนุญาตนะครับผมด้านคนอันนี้นะครับ คนนั่งมีแอร์แบ็กมาให้นะครับ ที่เก็บของตรงนี้ใช้ได้ ปกติ นี่ Isuzu D-Max มีทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขสปริงให้แต่ใช้ได้แน่นอนนะท่านผู้ชมตรงนี้ผม ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว มาดูกันเลย มาดูกันต่อนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ได้เป็นจอ Android แท้จากศูนย์โตโยต้าเอ้ยศูนย์ Isuzu เลยนะครับ ขออภัย ร้อนครับท่านผู้ชมเลยรีบนะครับ เลยพูดผิดพูดถูกบ้างขออภัยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้จอดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลยสวยงามรองรับ USB AUX นะครับ เสียบตรงนี้ได้เลย อันนี้เลยนะครับสะดวกสบายเกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้เลยปุ่ม Engine Start นะครับ ยังไม่เก่าเลยนะครับ สภาพโอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับคันนี้ มาดูกันเลย สภาพรถนะครับ เสียงรถสตาร์ทมานิ่งๆเงียบๆเลย แล้วก็รถวิ่งมา 144,713 โลเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม รถ 5 ปี ไม่มีหนักแน่นอน ตกเฉลี่ยปีละ 30,000 โลนะ รถขับแถวบ้านแน่นอนนะคันนี้สภาพโดยรวมโอเคนะ เดี๋ยวไปดูกันที่หน้ารถก่อนจากกันนะท่านผู้ชมว่าสภาพด้านรถเครื่องโครงสร้างเดิมไหมเครื่องเดิมไหมมีการแกะหัวเม็ดน็อตหรือไม่นะครับเป็นฝากระโปรงมาหรือเปล่าไปดูกันครับ เดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องกับฝากระโปรงหน้ารถกันเลยนะครับท่านผู้ชมเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 1.9 DDI นะครับแบบนี้เลยสภาพสวยงาม แห้งๆไม่มีเสียงวิ่งของ สายพานเสียงหนูวิ่งอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเครื่องไม่ฮีทไม่ร้อนนะครับแน่นๆแบบนี้เลยทุกอย่างนะครับมีจุด mark อยู่เลยนะสำหรับห้องเครื่องของเขาดูนะครับ ตรงนี้พัดลมเดิมท่อเดิมทุกข้อนะไม่เคยขัดเลยจุด mark เนี่ยอยู่ครบแทบจะทุกจุดเลยไม่ว่าก็เป็นสายไฟหัวเม็ดน็อตข้างในตัวเครื่องนะโอเคมากเลยนะครับแบบนี้ ให้ดูโดยรวมเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับแต่ละจุดมี จุด mark จากโรงงานมาหมดเลยนะท่านผู้ชมไม่มีแกะท่อ cat ยังอยู่นะครับไม่ได้มีแต่งทำท่อมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูพอยต์สำคัญนะครับหัวเม็ดน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับไม่มีแกะดูได้เลยนะรอยสวยๆแบบนี้เลย ข้างในตัวแก้มไม่มีแกะนะครับไล่มาถึงคานหน้า นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟไทย โคอิโตะนะครับไฟแท้จากโรงงานหัวเม็ดน็อตมีรอย mark อยู่ไม่เคยขันสวยๆสภาพเดิมๆนะครับไล่มา คานเห็นไหมครับไม่มีขันเลยเดิมจากโรงงานเดิมจากโรงงาน ปั๊มนะครับยังอยู่นะครับ ปั๊มจากโรงงานสัญลักษณ์เม็ดอาร์คแบบนี้ซ้ายขวา ตรงนะครับชัดเจน ฝาประเก็นหม้อน้ำฝาพัดลมที่ผมให้ดูไปนะครับทุกอย่างอยู่ครบ แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบเลยเครื่องยนต์ RZ4 นะครับแบบนี้เลย สวยๆน้ำมัน อยู่ในขนาดที่แม็กมินพอดีนะครับน้ำมันตรงนี้เป็นมันจะเป็นน้ำมันเกียร์หรือน้ำมัน power นะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยตรงนี้สวยๆเลยแบตเตอรี่ เดิมแน่นอนไม่มีรอยขัดเลยนะครับท่านผู้ชม mark โรงงานสวยๆทุกจุด แบบนี้เลยเช่นหน่วยงานความร้อนนะครับบอกเลยว่า เดิมแท้แน่นอนสภาพไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนรถ5ปีไม่มีเก่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเราจะย้อมสี หรือว่ากลับใหม่กับรถมาขายท่านผู้ชมไม่มีแน่นอนผมการันตีแน่นอนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมแล้วนะครับอยากได้ Isuzu D-Max คันนี้ไว้ครอบครองนะครับโทรเข้ามาผมได้เลยเซลล์ธนะนะครับยินดีให้บริการและท่านผู้ชมนะครับที่ดูแล้วอยากได้ดอกเบี้ย 2.59 ถึง 2.99 หรือจะได้ขับฟรีดาวน์นะครับที่โทรกันเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับจะได้มาแชร์คลิปสวยๆรถสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ